ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับเด้อ วันนี้ก็ ได้มาพ้อกันอีก เช้าของวันใหม่นะครับ ของวันที่ 12 นะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ ก็ว่าสิมา กู้บ่าวครับบ่าวลง พี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นว่าว 170 เซนนะครับเด้อ ปรากฏว่าบ่สอดแจ้งนะครับพี่น้อง รู้สึกว่าปีนี้ลมเบาหลาย ช่วงค่ำนะครับ ก็เลยมาแล่นว่าวน้อยครับ ไป
<laughs> ลมบ่มีก็แล่น พวกเขายังอยู่พู้นน่ะ เฮาก็ต้องอยู่ แล้วมันเริ่มเดินไปแล้ว ไล่ไปอีก ไล่ ลมค่อยครับ วันนี้ลมเบาครับ ลมเบา ค่อยไล่ใส่ อีกดวงหนึ่งก็อยู่แล้วครับ ใกล้ๆ อีกกุด อีกกุด อยากหักหัวแหน่อยู่จัก ลมก็ค่อย ไล่สดพู้นล่ะมันจั่งสิอยู่ ถอยไปดังมา หัวมันเกินบ่ มื้อนี้ลมค่อยๆ พี่น้องเอ้ย ลมเริ่มเบาลง ก็มีแต่สายเบานะครับเนาะ ขึ้นเนาะ แต่อันนี้เบาๆนะครับนี่ อันนี้แข็ง เสียงยงอีก ไปต่อบ่ได้ ลมค่อยๆ ไปไม้ติงนิดเดียว ก็น่าจะช่วงดึกๆ ครับ ลมน่าจะมา <coughs> แต่ก็ลมบ่แฮงคือเมื่อวานนะครับเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสอดแจ้งหรือบ่ ว่าวอยู่ต่ำๆ เพิ่นไล่เชือก สิลงก็บ่ลง ก็เป็นว่าว 150 เซนนะครับเนาะ ก็เป็นงานผ้าล่มครับ ลมค่อยพี่น้องเอ้ย ก็เริ่มอยู่จุดสูงแล้วเนาะ แต่ว่าวก็น่าจะบ่ลงแล้วล่ะ คันอยู่สูงไปนี่ ว่าว 150 เซน สโนว์ก็ 135 เซนครับ สโนว์ ก็เป็นหวายเนาะครับ งานหวาย ตอนนี้ก็เป็นสโนว์แบบสไตล์คันอ่อนนะครับ บ่ได้แข็งแรง จะออกเสียงเหน่อๆ แหน่จักหน่อย ดังเหยินๆ ก็ถ้ามื้อแลงพู้นล่ะครับ สโนว์เสียงจั่งสิลั่นเนาะ ตอนนี้ก็ลมเบาอยู่ ลมหยุดนะครับช่วงนี้ ปกติของเพิ่น ถ้าเกิดบ่มีพายุเข้าเนาะ อีกุดพู้นสูงแฮง อีกุดน้องเพิ่น ครับ บ่าวอีกุด บ่าวบ่มีหางเนาะ ตอนนี้ก็เป็นบ่าวแม่ลูกเนาะครับเนาะ บ่าวแม่ลูก ลมได้แค่นี้แหละครับ ลม กะบ่าวก็น่าจะกระตุกกระติกอยู่นี่แหละครับ เพราะว่ามันบ่แม่นบ่าวสายอ่อนนะครับ บ่าวปีกแข็ง สายดันลมแรงนะครับ แต่ก็เอามาแล่นได้ครับ ลมเบาๆ มันก็สิมีงึงงักงึงงักนะ ขึ้นสูงแล้ว น่าจะประมาณตะเว็นมืดหมดแล้วนะครับเนาะ แล้วก็ค่ำๆ เดี๋ยวลมก็มาใหม่ พุ้นละสโนว์จั่งสิลั่นครับ
ก็ได้เวลามากู้ว่าวนะครับเนาะ ตอนเช้าๆ นะพี่น้องเด้อ ก็สอดแจ้งอยู่เด้อครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 2 โมงนะครับ ของวันที่ 13 นะครับ กุมภาพันธ์นะครับ พ.ศ. 2567 นะครับเด้อ ก็มาเบิ่งว่าวนะครับ ว่าวที่แล่นไว้แต่มื้อวานนะครับเนาะ ก็รู้สึกว่าบ่ลงนะครับ ลมเบาเบา ก็สอดแจ้งอยู่ แต่ก็งึกงักงึกงัก แต่หากบ่ลง ลมเบาแฮง ก็เลยมาทำการสาวลงดีกว่าพี่น้อง ก็เป็นอันว่าเอาลง ใส่แล้วนะครับเด้อ ลงเตือนเรียบร้อยครับพี่น้อง ก็ติดตามคลิปหน้าครับ จั่งสิมาแล่นว่าวให้เบิ่งอีก สวัสดีครับ